อร่อยค่ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ มาดูกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งน้ำพุมหาชัยครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านหมาล่าเมืองทิพย์ครับผม แล้วก็ชาบูเสียบไม้ซุปน้ำดำครับผม ตอนนี้ลูกค้ากำลังเลือกกันเลยทีเดียว คุณแม่ค้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นอันเนี้ยค่ะ แต่ว่าขอ
สวัสดีทั้งสองคนเลยนะ
เผ็ดไหมคะเผ็ดเผ็ดกลางขึ้นมาอีกนิดนึงอะ
ลงไปเลยเลยค่ะ
นี่ต้องแจกบัตรคิวกันเลยใช่ไหมเนี่ยคุณแม่ค้า
ใช่ค่ะ
เยอะเลยนะ มีเยอะเลยนะฮะแล้วก็มีตู
ต่อเยอะเลยค่ะ
้ปิดกันแมลงอย่างดีเลย แม่ค้ามาขายนานหรือยังฮะ
อ่าปีหนึ่งแล้วค่ะ
ปีนึงแล้วใช่ไหมฮะโอ้ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
บ่าย 3ถึง 3 ทุ่มจ้ะ
บ่าย 3ถึง 3 ทุ่มทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันนะ
แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ
แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับทุกวันนะตรงนี้หน้าโรงเรียนสคนนะติดกับรั้วกำแพงเลย
ตรงกันข้ามร้านบุญสินเลยค่ะ
อ่าฮะตรงข้ามร้านพูนสินนะ ตรงด้านนี้มาจากคลองทหารเรือครับผมตรงด้านนี้มุ่งหน้าไปวงเวียนน้ำพุมหาชัยครับผม อันนี้เป็นชาบูเสียบไม้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ขายไม้เท่าไหร่อ่ะคุณแม่ค้า
ไม้ละ10 บาทค่ะจะมีพวกปูอัดอย่างเดียวค่ะไม้ละ15
โอเค มาเลือกกันได้เลยนะมีเยอะแยะเลยตอนนี้
ว่าไงคะ แหมนิดนึง
ทางด้านนู้นก็ยังย่างกันไม่หยุดเลยนะ
มันสุดแล้วมันสุดแล้ว ร้านไม่ครบแล้ว
ได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นน้ำอะไรอะสีดำๆเลย
น้ำดำค่ะ
ซุปน้ำดำนะโอเคขอบคุณครับ
รายการอะไรคะเนี่ย
R Hlong Foody ครับผม
ฮัลโหลอะไรนะ
R Hlong Foody ครับ
ฮัลโหลพุดดี้
อ่าฮะ
ฮัลโหลพุดดี้
คุณแม่ค้าของเราอะไรที่ว่าออกเยอะๆเลยฮะ
จะเป็นพวกหมูค่ะเนื้อหมูหมูสามชั้นเนี่ยค่ะแล้วก็พวกเห็ด
พวกหมูนะ อ๋อพวกเห็ดพวกเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็50กว่าคิวแล้วนะฮะ
รอให้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ตัวนี้เป็นผงอะไรคุณแม่ค้า
ผงพริกหม่าล่า
ผงหม่าล่าจ้า
ผงมาล่าเนาะ
ผงพริกหม่าล่าจ้ะ
ใช้เวลาย่างนานไหมคุณแม่ค้า
ก็ เซตหนึ่ง50กว่าไม้ก็ประมาณไม่ถึง10 นาทีอะค่ะ
ไม่ถึง10 นาทีนะ
ค่ะ
คิวที่54
นี่ลูกค้ากำลังรอกันอยู่นะ
ลูกค้าบางคนก็มา
คุณแม่ค้า สูงสุดในวันหนึ่งประมาณกี่คิวครับผมแบบเยอะๆเลยอะครับ
อุ้ย
วันจันทร์จะเป็นวันไข่
มันแล้วแต่วันนะคะบาง บัตรคิวนี่คือหมดคิวทุกวันอะหมดเล่มทุกวันนะครับ
หมดเล่มหนึ่งประมาณเท่าไหร่100 ใบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เยอะนะ นี่นะเล่มแบบบัตรคิวจดรถอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยแบบเนี้ย นี่นะนี่ให้นี่50 กว่าคิวแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเวลาเหลือเยอะเลย
ของเรามีเติมเรื่อยๆค่ะพี่
ของก็มีเติมเรื่อยๆนะตอนนี้คุณลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะเลือกกันได้เลยจ้ะ
ฟางค่ะ
15 ไม้แล้วมัน20จาก2ไม้มัน 18
สองไม้
ก็เอาเพิ่มอีก3ไม้
ไปเหรอ
200 บาท
เจ็ดฟางนะ
200 บาท
เท่าไหร่คะ
ทางด้านนู้นลูกค้าก็ยังเลือกกันไม่หยุดเลยนะ
สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้ามาร้านนี้บ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะ
เป็นไงติดใจอะไรครับผม
รสชาติอร่อยค่ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะโอเคขอบคุณมากครับผมครับ
ค่ะยังไงก็ฝากร้านหมาล่าเมืองทิพย์ของเราด้วยนะคะของใหม่สดทุกวันค่ะ
ขายที่ไหน
ขาย หน้าโรงเรียนสพนตรงกันข้ามร้านบุญสินค่ะตั้งแต่บ่าย
อ่า
3ถึง3 ทุ่มนะคะ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทั้งสองคนเลยครับผมขอบคุณครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับกับรายการมาดูกันสวัสดีครับผม มาดูกันครับผม